นะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นาตยา โอ้มาจากปากช่องคุณเด้นี่ <laughs> มาจากปากช่องคุณเด้นี่นี่ น้องสาลายพุ่นนะ โอ้ยรอยรถเขาเข็นอันตำรวจเลย ฮะ เขาเข็น <laughs> รถเขาเข็นจราจร โอ้ยยังยังยังใหม่อยู่นี่ข้างในนี่ ฮีโน่ จักรุ่นไหนเด้อฮีโน่นี่ แต่อย่างเดียวนะครับ ช่วงล่างมันแคบ ช่วงล่างมันแคบ รถรถ <laughs> รถรถอะไร รถอีหยังพี่น้องนี่นี่ฝาไทย นี่เขายอมมาเข็น เขาจะมาเข็นถุงใช่ไหม <laughs> เออ เออ <laughs> เออ เออ พอวิ่งอยู่แล้วเขาเข็นถุงนะครับเขาไม่ได้เข็นของหนัก เขามาใส่นี่ ใส่ถุง ถุงบิ๊กแบ็ก รับซื้อรับขาย ใครอยากได้มาสั่งเอาเลยนี่ ถุงบิ๊กแบ็กเขา รถก็ดีอยู่แต่ว่าช่วงล่างมันแคบ เขาไว้เข็นคนเนาะเนาะจะไปทำอะไรกว้างเนาะ